MasterChef ไทยบ้าน
ในวันนี้เราได้มีการแข่งขันในหมวดหมู่ของ Mystery Box กล่องปริศนา ขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านประจำ station ของทุกคนณตอนนี้ด้วยครับ
และผู้เข้าแข่งขันเพียงหนึ่งเดียวของเรา เชฟดิว
ในการแข่งขันครั้งนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เข้าร่วม
ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน MasterChef ไทยบ้าน และอยู่ในขั้นตอนการแข่งขัน Mystery Box กล่องปริศนา
ทำไมคุณถึงไม่มองกล้องครับ
เพราะว่าดิฉันกำลังมองไปที่ถ้วยแชมป์และอนาคตค่ะ
เอาละครับ เราไปชมวัตถุดิบของวันนี้กัน
กระผมเชฟยุทธขอประกาศเริ่มการแข่งขันณบัดนี้ครับ
เรามาดูกันก่อนนะคะว่าใน Mystery Box ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยมีไก่ แต่ก็ยังไม่รู้เลยค่ะเมนูอะไร แล้วก็เขาก็มีหอมใหญ่ให้เราเลยค่ะ หัวหอมใหญ่ 3 หัวด้วยกัน ต่อมามีมันฝรั่ง 2 หัว ก็นึกไม่ออกดีว่าทำเมนูอะไร นี่ค่ะ นี่น่าสนใจ บางคนอาจจะไม่รู้จักเขาเรียกว่าใบกระวานนะคะ ใบกระวาน กับโป๊ยกั๊ก และน่าจะเป็นถั่วลิสงที่คั่วแล้วค่ะ นี่น่าสนใจมากค่ะ บางคนอาจจะไม่รู้จัก เขาเรียกว่ามะขามเปียก เราทำอะไรกันดีนะคะเนี่ย กล่อง Mystery Box อย่างนี้ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ กำลังคิดว่าอยากจะทำมัสมั่นพอดีเลยค่ะ เขาก็ให้เครื่องแกงมัสมั่นมาพร้อมกับน้ำตาลปี๊บ วันนี้เราจะทำมัสมั่นให้กับเชฟยุทธได้กินกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนมาทำมัสมั่นกันค่ะ อย่างแรกนะคะ แล้วก็ล้างมือก่อนค่ะ เพื่อความสุขอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ล้างมือเสร็จแล้วเรามาเริ่มหั่นวัตถุดิบกันเลยค่ะ ในมัสมั่นเนี่ยนะคะขาดไม่ได้เลยหอมใหญ่และ potatoes แต่วันนี้เราจะหั่นหอมใหญ่กันก่อนนะคะ ที่การนะคะหั่นหัวค่ะหอมใหญ่ หั่นหัวไม่พอให้หั่นตูดด้วย เพราะว่าหอมใหญ่เนี่ยนะคะ เพราะอะไรไม่รู้เขาบอก ให้หั่นหัวหั่นตูด นี่นะคะนี่ก็คือเศษหอมใหญ่ทุกคนอาจจะเห็นนะคะเราจะใช้ส่วนนี้เราจะทิ้งอันนี้ไปเกี่ยวเราจะใช้อันนี้ ส่วนนี้นะคะเราก็วางไว้ ทีนี้ทุกเพื่อนๆเห็นสีน้ำตาลไหมคะเราจะต้องแกะสีน้ำตาลออกก่อน เพราะว่าเราไม่ทานเปลือกนะคะเราจะทานแต่ตัวข้างใน ทีนี้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆจับอย่างนี้นะคะเพื่อป้องกันการถูกฟันถูกแทงนะคะจากมีดแล้วเราก็หั่น ยืบ แล้วก็จะได้หอมใหญ่หั่นครึ่งอย่างนี้นะคะแต่ยังใช้ไม่ได้ค่ะเพราะเราจะหั่นสี่ส่วน หั่นครึ่งนี้เสร็จปุ๊บอีกครึ่งนึงวางไว้ก่อน เราจะใช้อันนี้ หั่นครึ่งแล้วหั่นอีกครึ่งนึงนะคะ ชึบ ก็ยังไม่พอขออีกครึ่งนึง เท่านี้เราจะได้หอมใหญ่แหละเราจะใช้หอมใหญ่ไซส์เท่านี้นะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะทำอีกลูกนึงด้วย ต่อไปนะคะเราหั่นหอมใหญ่เสร็จแล้วเรามาหั่น potatoes กันก่อนนะคะ วิธีการหั่น potatoes นะคะก็คือ หั่นหัวกันค่ะ หั่นหัว ของ potatoes เสร็จแล้วหั่นตูดของ potatoes นะคะ จากนั้นบางคนไม่รู้นะคะแต่ว่า potatoes มีเปลือกนะคะทุกคน ที่ปอกเปลือกนะคะ หั่นนะคะเอาเปลือกของ potatoes ออกนะคะ เราหั่นวัตถุดิบเสร็จแล้วเราหั่น หอมใหญ่แล้ว potatoes แล้วเรามาล้าง chicken กันค่ะทุกคน โดย chicken ที่เราใช้ในวันนี้นะคะจะมี2ส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกนะคะ ส่วนที่เป็นสโป๊กไก่นะคะสโป๊กไก่และ น่องไก่นะคะเพราะว่าเป็นส่วนที่มีไขมันแทรกแล้วก็จะอร่อยมากกว่าธรรมดาเรามาล้างไก่กันค่ะทุกคน เวลาล้างก็ลูบน้องให้น้องรู้สึกถึงความผูกพันนะคะความอบอุ่น เสร็จแล้วหลังจากล้างเสร็จ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการปรุงกันค่ะ ต่อไปนะคะมะขามเปียกของเรา เราจะใส่น้ำนะคะบางคนสงสัยว่าเอ๊ะมะขามเปียกมันแห้งมันเปียกไงก็ต้องใส่น้ำก่อน ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะให้พอคลุกกิ๊กคลุกกิ๊ก จากนั้นนี่แหละต่อไปคือไฮไลท์นะคะล้างมือให้สะอาดนะทุกคนต่อไปคือไฮไลท์ เราจะเอามืออันสะอาดของเรานะคะขยำมะขามเปียกนี่ค่ะพอได้ที่แล้วจะหน้าตานี้ก็จะมีความข้นๆนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปที่เตากันค่ะเราจะเริ่มทำมัสมั่นไก่กันค่ะ จุดเตานะคะพร้อมกับใส่หัวกะทิลงไป ใส่ปริมาณนึงนะคะพอก่อน จากนั้นนะคะ วัตถุดิบหลักขาดไม่ได้เลย พริกแกงมัสมั่นในวันนี้ค่ะ ตักพริกแกงมัสมั่นของเรานะคะ จากนั้นก็รอให้กะทิเดือดค่ะ ต่อไปนะคะเริ่มงวดแล้วทุกคนในหม้อกะทิหัวกะทิเราเริ่มงวดแล้วเราใส่ พริกแกงไปเลยค่ะเป็นพริกแกงมัสมั่นนะคะจากแม่บ้านชาวอีสาน ใส่ลงไปแล้วเราก็คนเลยค่ะ คนให้พริกแกงเริ่มแตกมันนะคะทุกคน จังหวะนี้ต้องรีบคนหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกะทิเนี่ย มันจะ อาจจะไหม้ได้เราต้องไม่ปล่อยให้กะทิไหม้นะคะ นี่นะคะเริ่มงวดแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยหอมมากๆต่อไปวัตถุดิบนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะเขาเรียกว่าใบกระวานนะคะใส่นิดเดียวค่ะใส่แค่2 ใบ 3 ใบก็พอนะคะให้ มัสมั่นของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมชวนหวนกินนะคะ นี่โป๊ยกั๊กค่ะใส่ลงไปด้วยโป๊ยกั๊กก็ใส่สัก 3-4 ดอกก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนนะคะคนต่อให้งวดเลยค่ะ จากนั้น เราก็จะใส่ มะขามเปียกค่ะมะขามเปียกและน้ำตาลปี๊บค่ะ มะขามเปียกนะคะนี่เลยตักใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะจริงๆเนี่ยอยู่ที่ปริมาณว่าใครชอบกินหวานมากหวานน้อยนะคะ นี่ ตักไปเลยน้ำตาลปี๊บของคนไทยนะคะเราสนับสนุนคนไทยเท่านี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย จังหวะใส่เนี่ยคือน้ำตาลปี๊บอ่ะอย่าลืมนะคะว่ามันเป็นก้อนนี้ใช่ไหมคะ คนด้วยคนให้มันแบบละลายกระจายตัว แล้วต่อไปเราก็จะใส่ไก่กันค่ะ มาละมาละกลิ่นหอมของมัสมั่นเริ่มมาละ ช้านิดนึงก็จะคือเป็นกลิ่นไหม้แล้วค่ะทุกคนช้านิดนึงจะเป็นกลิ่นไหม้แล้ว ทีนี้ ถ้าเราเห็นว่ามันแบบมันเขาเรียกว่ามันข้นเกินไปอะไรอย่างนี้เราสามารถเติมได้ เติมสิ่งที่เติมหางกะทิลงไปก่อนเพราะว่ามันข้นเกิน เติมไปหน่อยนึง <laughs> ไม่หน่อย <laughs> แต่ไม่เป็นไร เติมหางกะทิลงไปทีนี้ก็จะเห็นว่าสีดีขึ้นแล้วก็ไม่งวดเท่าเมื่อกี้แล้วนะคะจังหวะนี้ปรุงค่ะเมื่อกี้เราใส่ น้ำตาลปี๊บไปแล้วให้มันหวานเราใส่มะขามเปียกไปแล้วให้มันมีความเปรี้ยวนะคะต่อไปเราจะเป็นน้ำปลา น้ำปลาของคนไทยนะคะเรา น้ำมัน น้ำปลาค่ะน้ำปลาดิพรสนะคะใส่น้ำปลาเพิ่มความเค็มค่ะให้เขาเรียกว่ารสอูมามิ ใส่น้ำปลาเข้าไป ทีนี้คนค่ะ นี่ช็อตเด็ดจะมาแล้วค่ะทุกคน เราจะใส่ น่องไก่นะคะแล้วก็สะโพกไก่นะคะลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นะคะพอเราใส่ไก่ลงไปแล้วรอสักพักหนึ่งนะคะให้น้ำเขามีความงวดงวดนิดหน่อย เสร็จแล้วปุ๊บเติมหางกะทิลงไป อันนี้เติมเยอะๆเลยค่ะ เติมลงไปนะคะ จากนั้นนะคะคนค่ะคนให้เครื่องแกงข้นๆที่งวดๆข้างล่างนะคะขึ้นมาค่ะให้มันผสมกับหางกะทิที่เราใส่ตะกี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่มันฝรั่งกับหอมใหญ่ที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ใส่เยอะๆนะคะอยากกินเยอะก็คือใส่หมดเลย และหอมใหญ่ค่ะ จากนั้นก็คนค่ะคนให้ผักที่เราใส่เมื่อสักครู่นี้นะคะคือลงไปโดนกับน้ำมัสมั่นค่ะ ถึงเวลาจัดจานกันแล้วค่ะ และนี่คือแกงมัสมั่นไก่จาก Mystery Box ค่ะเชฟยุทธ
โอเคครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำเพื่อนของผมก่อนครับ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมัสมั่นเขา ชื่นชอบมัสมั่นมาก เขาได้ชิมมัสมั่นมาทั่วโลกมากกว่า 30 ปีของชีวิตของเขา ขอเชิญเขาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมัสมั่นแมน ผมมีประสบการณ์การกินมัสมั่นมามากกว่า 30 ปี ถึงแม้ผมจะอายุ 18 ปีก็ตาม ตอนเกิดอะทุกคนอาจจะกินนมแม่ แต่ผมอะกินมัสมั่น
โอเค เราจะมาเริ่มชิมกันเลยนะครับ ถือว่าจัดจานมาได้ดีเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวขอชิมตัวของตัวเนื้อไก่ด้วย
สีมัสมั่นค่อนข้างดีนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมเคยไป โอ้กินหลายร้านมากทั่วโลก นี่โอ้โหผมคิดว่า น่าจะต้องติด top โลกนี้แน่นอนครับ
ขอบคุณมากค่ะเชฟยุทธ
สามารถเคี่ยวไก่ได้เพิ่มอีกนะครับ
อันนี้เป็นไก่นี่เป็นไก่ฟ้าพญาลอ
อ๋อ
ทีนี้มันจะม
อ๋อ
ี คุณลักษณะพิเศษที่หาไม่ได้จากไก่บ้านทั่วไป ส่วนมันฝรั่งนี้นะคะ
อืม
ก็จะเป็นมันฝรั่งจาก Mr. Potato Head ในเรื่อง Toy Story
อ่า
เป็นคุณสามีภรรยาเรานำมาตุ๋นในวันนี้ทั้งคู่เลย
ครับ
อืม อร่อยมากเลยครับ ไก่นี้คือแบบตุ๋นมาได้ดีมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะเชฟ
เดี๋ยวลองมาชิมตัวของเนื้อของมันกันก่อนนะครับ ผมให้ผ่านนะครับ ต่อไปเดี๋ยวลองให้เพื่อนผมได้ชิมบ้าง
ผมจะมา ลองชิมกันนะครับ สัมผัสไก่ค่อนข้างดีนะครับเนี่ย
นี่แหละค่ะคือ signature ของไก่ฟ้าพญาลอ
อืม
คุณรู้สึกว่ายังไงบ้างครับเนี่ยที่ได้กิน เมนูนี้เข้าไป
นึกถึงมัสมั่นที่แม่ผมทำให้ตอนเด็กเลยครับ
โอ้โห และผู้ที่ชนะในการแข่งขันในวันนี้นะครับ ผมขอ มอบให้เชฟดิวครับ
จริงเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
MasterChef ไทยบ้าน